สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งทาง UpFuture Channel ครับ สำหรับเรื่องราวของเราในวันนี้นะครับ จะเป็นข่าวของกระทรวงคมนาคมยืนยันแผนลงทุนคมนาคมครบทุกมิติ เพื่อรองรับเศรษฐกิจฟื้นนะครับ แล้วก็เพื่อดันประเทศไทยให้เป็นฮับการขนส่งของอาเซียน รายละเอียดของข่าวติดตามได้ทาง UpFuture Channel ได้เลยครับ นายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม เปิดเผยในการปาฐกถาพิเศษ Empowering Thailand 2020 เคลื่อนอนาคตไทยด้วยการลงทุนว่า จากผลกระทบจากสถานการณ์โควิดทั่วโลก ซึ่งกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ IMF วิเคราะห์ว่าเศรษฐกิจโลกจะหดตัว 3.3% ในขณะที่สำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ได้ประเมินเศรษฐกิจของไทยในปี 2564 จะมีการขยายตัว 2.5 ถึง 3.5% หลังเศรษฐกิจโลกเริ่มฟื้นตัวซึ่งในการกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศนอกจากการท่องเที่ยวและการส่งออกแล้ว เรื่องการลงทุนเป็นอีกเครื่องมือหนึ่งที่สำคัญของรัฐ นายศักดิ์สยามยังได้กล่าวต่ออีกว่ากระทรวงคมนาคมมีหน้าที่ลงทุนด้านโครงสร้างพื้นฐาน โดยปี 2564 ได้รับงบลงทุน 1.8 แสนล้านบาท โดยเบิกจ่ายไปแล้วกว่า 50% หรือประมาณ 90,000 ล้านบาท ส่วนงบลงทุนปี 2565 ที่อยู่ระหว่างการพิจารณา มีจำนวน 1.1 แสนล้านบาท ลดลงจากปี 2564 แต่ไม่ต้องกังวล โดยจะใช้แหล่งเงินทุนทั้งจากการให้เอกชนเข้าร่วมลงทุนแบบ PPP การระดมทุนผ่านกองทุนโครงสร้างพื้นฐาน Thailand Future Fund แล้วก็แหล่งเงินกู้จากสำนักงานบริหารหนี้ที่จะเข้ามาเติมเต็มงบลงทุนที่ลดลง 70,000 ล้านบาท โดยนายศักดิ์สยามได้ยืนยันที่จะเดินหน้าแผนขับเคลื่อนประเทศไทยให้เป็นศูนย์กลางการคมนาคมขนส่งของภูมิภาคอาเซียน ซึ่งประเทศไทยมีความได้เปรียบทางด้านที่ตั้งของประเทศนะครับ ซึ่งอยู่ศูนย์กลางของอาเซียน และเป็นประตูเดินทางจากตะวันออกไปตะวันตก หรือทิศเหนือไปทิศใต้ จึงจะต้องมีการพิจารณาการลงทุนในทุกๆมิติ ซึ่งได้แก่ 1. ทางบกที่จะสร้างความสะดวกและปลอดภัย 2. ระบบรางซึ่งถือว่าเป็นระบบที่จะเป็นอนาคตสำคัญในการลดต้นทุนโลจิสติกของประเทศได้ 3. ทางอากาศ ขณะนี้มีความสำคัญมากกับนโยบายเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวต่างชาตินำร่องในวันที่ 1 กรกฎาคมนี้ที่จังหวัดภูเก็ต ซึ่งได้มีสายการบินจองสล็อตหรือตารางการบินแล้วกว่า 80-90% และ 4. การคมนาคมทางน้ำซึ่งศักยภาพของระบบขนส่งทางน้ำจะสมบูรณ์ได้จะต้องเชื่อมต่อฝั่งมหาสมุทรอินเดียแล้วก็อ่าวไทยนะครับด้วยโครงการแลนบริดจ์โดยมีท่าเรือน้ำลึกระนองและชุมพรและมีการก่อสร้างรถไฟทางคู่กับมอเตอร์เวย์ซึ่งเชื่อมระหว่างท่าเรือโดยเลือกแนวเส้นทางที่ตัดตรงและสั้นที่สุดเพื่อให้ต้นทุนโลจิสติกต่ำที่สุดซึ่งผู้ขนสินค้าจะได้รับความสะดวกและรวดเร็ว สำหรับโครงการรถไฟทางคู่แล้วก็มอเตอร์เวย์นะครับในโครงการแลนบริดจ์จะสนับสนุนพื้นที่ EEC ในการเชื่อมต่อการขนส่งจาก EEC ไปยังฝั่งอันดามันให้สั้นยิ่งขึ้น โดยทั้งหมดนะครับจะเป็นการบูรณาการระบบรางและถนนในแผนแม่บท MR Map นะครับซึ่งตอนนี้อยู่ในระหว่างการศึกษาโดยทั้งหมดนะครับจะแบ่งเป็น3เส้นทางนะครับซึ่งก็มีแนวเหนือใต้นะครับจากเชียงรายถึงสงขลาหนองคายไปถึงแหลมฉบังจังหวัดบึงกาฬไปยังจังหวัดสุรินทร์นะครับส่วนแนวเชื่อมตะวันออกตะวันตก6เส้นทางนะครับก็จะมีจังหวัดตากถึงนครพนมกาญจนบุรีถึงอุบลราชธานีกาญจนบุรีสระแก้วกาญจนบุรีตราดชุมพรถึงระนองภูเก็ตสุราษฎร์ธานีนะครับซึ่งทั้งหมดจะทำให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางการเดินทางในภูมิภาค นายศักดิ์สยามยังได้กล่าวต่ออีกนะครับว่าสำหรับการศึกษาและเวนคืนโครงการใน MR Map นะครับจะใช้งบประมาณของรัฐส่วนการก่อสร้างบำรุงรักษานะครับจะเปิดให้เป็นแบบ PPP โดยให้เอกชนเข้ามาลงทุนไทยและต่างชาตินะครับโดยจะเริ่มลงทุนเส้นทางแลนบริดจ์ชุมพรระนองก่อนสำหรับเส้นที่2นะครับก็คือเส้นกาญจนบุรีถึงอุบลราชธานีอันดับที่3เป็นเส้นหนองคายแหลมฉบังนะครับแล้วก็อันดับที่4เป็นวงแหวนรอบกรุงเทพวงที่3นะครับโดยจะมีการสรุปรายละเอียดในปี 2565 สำหรับการคมนาคมทางอากาศนะครับซึ่งมีความสำคัญเนื่องจากรองรับการท่องเที่ยวซึ่งเป็นรายได้หลักของประเทศซึ่งมีการเดินทางผ่านสนามบินถึง 90% โดยมีสนามบินนานาชาติ 6 แห่งของบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนหรือทอท.ได้แก่สนามบินดอนเมืองสนามบินสุวรรณภูมิสนามบินภูเก็ตสนามบินเชียงใหม่สนามบินเชียงรายแล้วก็สนามบินหาดใหญ่นะครับซึ่งตอนนี้นะครับสำหรับสนามบินสุวรรณภูมิมีผู้โดยสารเกินขีดความสามารถนะครับจำเป็นต้องก่อสร้างรันเวย์ที่3แล้วก็ขยายอาคารผู้โดยสารด้านทิศเหนือด้านทิศตะวันออกแล้วก็ด้านทิศตะวันตกเพื่อรองรับการเพิ่มจำนวนผู้โดยสารเป็น90ล้านคนต่อปี ส่วนสนามบินดอนเมืองนะครับจะลงทุนขยายเป็น 40 ล้านคนต่อปี ซึ่งรวมกับสนามบินอู่ตะเภาอีก 60 ล้านคนต่อปี คาดว่าในอนาคตประเทศไทยสามารถรองรับนักท่องเที่ยวต่างประเทศได้ไม่ต่ำกว่า 200 ล้านคนนะครับ ซึ่งมากกว่าปัจจุบัน 2-3 เท่า และส่งผลให้มีรายได้จากการท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นอีกด้วย มาต่อกันที่ระบบรางนะครับนายศักดิ์สยามกล่าวว่าระบบรางมีเป้าหมายในการลดต้นทุนด้านโลจิสติกส์และมีการลงทุนรถไฟทางคู่ทั่วประเทศ มีเป้าหมายจะผลักดันให้มีการขนส่งทางรางเพิ่มเป็น 30% และเปิดให้เอกชนเข้ามาร่วมลงทุน ทั้งนี้นะครับรถไฟฟ้าในกรุงเทพและปริมณฑลมีทั้งสิ้น 14 เส้นทางนะครับ จะแล้วเสร็จครบในปี 2570 รวมระยะทาง 554 กิโลเมตร ซึ่งทั้งหมดจะตอบโจทย์การแก้ไขปัญหาจราจร และเพื่อลดมลภาวะ PM 2.5 สำหรับปัจจุบันนะครับ รถไฟฟ้าให้บริการนะครับ ได้แก่สายสีเขียว สายสีน้ำเงิน แล้วก็สายสีแดง ซึ่งจะเปิดให้บริการในปลายปี 2564 และนอกจากนี้นะครับในหัวเมืองขนาดใหญ่นะครับ มีแผนจะสร้างรถไฟรางเบานะครับ เช่น พิษณุโลก ภูเก็ต เชียงใหม่ อุดรธานี นครราชสีมา ส่วนรถไฟความเร็วสูง มีโครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีน แล้วก็รถไฟความเร็วสูงเชื่อม 3 สนามบินนะครับ มาต่อกันที่การคมนาคมทางน้ำนะครับ มีการพัฒนาท่าเรือต่างๆ ไว้เป็นจำนวนมาก แต่สิ่งที่ขาดก็คือสายเดินเรือ จึงได้ให้กรมเจ้าท่านะครับ แล้วก็การท่าเรือแห่งประเทศไทย โดยดูต้นแบบจากหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ เช่น บมจ.ปตท.หรือว่าทอท.นะครับ ที่ให้ภาคเอกชนมีส่วนร่วมเพื่อให้มีผลกำไรและมีประสิทธิภาพในการดำเนินการ ซึ่งในการตั้งสายการเดินเรือแห่งชาติของไทยจะมี 3 สายก็คือ 1. สายการเดินเรือในประเทศ 2. สายการเดินเรือฝั่งตะวันออก และ 3. สายการเดินเรือฝั่งตะวันตกนะครับ ซึ่งหากดำเนินการได้ตามแผน เชื่อว่าประเทศไทยจะมีอนาคตที่เป็นศูนย์กลางในการคมนาคมอย่างแน่นอน ขอขอบคุณข่าวจากผู้จัดการออนไลน์มาณที่นี้ด้วยนะครับ ครับนั่นก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ ความคืบหน้าของโครงการต่างๆ เพื่อนๆสามารถติดตามได้ทาง UpFuture Channel ในตอนต่อๆไปได้เลยครับ